ฤดูกาลนี้ ดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอล Tottenham Hotspur กลับมาฝันใหญ่ได้อีกครั้ง ทีมที่เคยอยู่ในโซนอันตรายของ Premier League กลับทะยานขึ้นมาติดท็อป สาม ภายในเวลาเพียง ห้า เดือน ฟังดูเหมือนปาฏิหาริย์ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ โค้ชผู้อยู่เบื้องหลังการพลิกฟื้นครั้งนี้โธมัส แฟรงค์กลับยังไม่สามารถชนะใจแฟนบอลสเปอร์สได้เต็มร้อย นี่คือเรื่องราวของ Tottenham's New Reality เมื่อความสวยงามต้องหลีกทางให้กับความจริง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อน Tottenham Hotspur เพิ่งผ่านพ้นยุคของอังเก้ โปสเตโคกลู ยุคที่เหมือนความรักครั้งแรกหลังจากความเจ็บปวดมายาวนาน ฟุตบอลของเขาเต็มไปด้วยพลัง การเพรสซิ่งสูง และความกล้าแบบไม่สนผลลัพธ์ ช่วงแรกแฟนบอลรู้สึกเหมือนกำลังตกหลุมรักทีมของตัวเองอีกครั้ง เสียงเชียร์ในสนามดังขึ้นกว่าเดิม ทุกการผ่านบอลคือคำสัญญาว่าความรุ่งโรจน์กำลังกลับมา แต่เหมือนทุกความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นสวยงาม ความจริงก็ตามมา ผลงานเริ่มแกว่ง เกมรับรั่ว และแนวทางบุกสุดโต่งกลับกลายเป็นช่องโหว่ใหญ่ แม้โปสเตโคกลูจะฝากของขวัญชิ้นสุดท้ายไว้ ถ้วยยูโรปาลีก แต่บรรยากาศในสโมสรกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนแฟนบอลบางส่วนยังไม่พร้อมจะเลิกรักเขา และนั่นคือช่วงเวลาที่โธมัส แฟรงค์เข้ามา ชายผู้ไม่ได้ถือช่อดอกกุหลาบมาให้แฟนบอล แต่ถือแผนที่ ความมีระเบียบ และความจริงจังที่สเปอร์สต้องการ จากความโรแมนติกของโปสเตโคกลู สู่ความเป็นจริงของแฟรงค์ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่แฟนบอลต้องเรียนรู้จะรักในแบบที่แตกต่างออกไป โธมัส แฟรงค์ไม่ได้มาพร้อมคำสัญญาว่าจะทำให้สเปอร์สเล่นสวย แต่เขามาพร้อมความตั้งใจจะทำให้ทีม ชนะ อย่างมีระบบและเหตุผล จากวันที่เขาเข้ามา สเปอร์สกลายเป็นทีมที่มั่นคงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด แนวรับที่เคยรั่ว กลายเป็นหนึ่งในแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดในลีก พวกเขาเสียประตูน้อยกว่าเกือบทุกทีม ยกเว้นเพียงอาร์เซนอล ในเกมรุก สเปอร์สยิงได้พอๆกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ และที่น่าทึ่งคือ พวกเขาชนะเกมเยือนไปแล้วถึง สี่ จาก ห้า นัด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ภายใต้โปสเตโคกลู พวกเขาชนะนอกบ้านเพียง สาม จาก สิบแปด เกมเท่านั้น มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลจากแท็กติกที่ละเอียดและมีวินัย แฟรงค์ทำให้ทีมเข้าใจว่าฟุตบอลที่ดีไม่จำเป็นต้องเล่นหวือหวาเสมอไป แต่ต้องเล่นให้ถูกจังหวะ และมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาที เขาไม่ได้สร้างทีมจากภาพฝัน แต่สร้างจากความจริงในสนาม ความจริงที่ว่าทีมนี้ไม่ต้องการคำสัญญาอีกต่อไป พวกเขาต้องการผลลัพธ์ และนั่นคือสิ่งที่โธมัส แฟรงค์กำลังมอบให้สเปอร์ส ไม่ใช่ฟุตบอลที่สวยงามที่สุด แต่เป็นฟุตบอลที่ได้ผลที่สุด แม้สเปอร์สจะอยู่ในตำแหน่งท็อป สาม ของลีก แม้ตัวเลขจะบอกว่าทีมกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ในหัวใจของแฟนบอลหลายคนยังมีช่องว่างที่แฟรงค์ยังเติมไม่เต็ม เพราะสำหรับแฟนสเปอร์ส ฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะ มันคือศิลปะ คือวิธีการเล่นที่ต้องมีเสน่ห์และกล้าหาญ นี่คือสโมสรที่แฟนบอลเคยพูดว่า "We've got our Spurs back" ในวันที่โปสเตโคกลูพาทีมเล่นเกมบุกสวยงาม แม้จะพ่ายแพ้ก็ตาม พวกเขาเคยเชื่อว่าความบ้าบิ่นนั้นคืออัตลักษณ์ของทีม ดังนั้นเมื่อโธมัส แฟรงค์มาพร้อมระบบที่เน้นวินัย เน้นเกมรับ และลูกตั้งเตะ บางคนจึงรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สเปอร์สของฉัน พวกเขาเห็นทีมที่มีประสิทธิภาพ แต่ไม่เห็นประกายความโรแมนติกเดิม และนั่นคือโจทย์ใหญ่ที่สุดของแฟรงค์ในตอนนี้ ไม่ใช่การพาทีมชนะให้ได้ทุกสัปดาห์ แต่คือการทำให้แฟนบอลรู้สึกว่า พวกเขายังได้ดูสเปอร์สที่พวกเขารักอยู่ เพราะในลอนดอนเหนือ ชัยชนะเพียงอย่างเดียว ยังไม่พอที่จะชนะหัวใจ ถ้ามองเพียงผิวเผิน โธมัส แฟรงค์อาจดูเหมือนโค้ชสายป้องกัน แต่ความจริงแล้ว เขาเป็นมากกว่านั้น เขาเป็นโค้ชที่ยืดหยุ่น และเข้าใจธรรมชาติของเกมฟุตบอลอย่างลึกซึ้ง ตอนคุมเบรนท์ฟอร์ดเขาไม่ตามเทรนด์ของเป๊ปหรือคล็อปเขาเลือกเส้นทางของตัวเอง เน้นความแข็งแกร่ง ความเป็นทีม และการใช้ลูกตั้งเตะเป็นอาวุธ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ใช่คนปิดกั้นแนวรุก เมื่อมีนักเตะที่มีเทคนิคสูง เช่น คริสเตียน อีริกเซนในวันนั้น หรือชาบี้ซีมอนส์ในวันนี้ เขาพร้อมจะเปิดพื้นที่ให้พวกเขาสร้างสรรค์เกมได้อย่างอิสระ นั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟรงค์แตกต่างจากโค้ชสายวินัยทั่วไป เขาไม่ใช่คนที่ยึดติดแผนเดียว แต่เป็นเหมือนนักเล่นหมากรุกที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรบุก และเมื่อไหร่ควรถอย เขาอาจไม่พูดคำสวยหรู แต่ทุกแท็กติก ทุกการเปลี่ยนตัว มีเหตุผลเบื้องหลัง และมันคือเหตุผลที่กำลังทำให้สเปอร์ส กลายเป็นทีมที่ยากจะถูกอ่านเกมมากขึ้นทุกวัน นี่แหละ โทมัส แฟรงค์ ชายที่ไม่ได้พยายามทำให้ฟุตบอลดูสวย แต่ทำให้ฟุตบอลได้ผล ด้วยความเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบของเกม และแล้ว บททดสอบสำคัญที่สุดของโธมัส แฟรงค์ก็มาถึง เกมใหญ่กับเชลซี ที่สนาม Tottenham Hotspur สเตเดียม สองปีก่อน เกมเดียวกันนี้ คือจุดเริ่มต้นของจุดจบในยุคโปสเตโคกลู วันนั้นสเปอร์สเหลือผู้เล่นเพียง เก้า คน แต่ยังเล่นลายสูง บุกแบบไม่ยอมถอย มันคือเกมที่ทั้งโลกจำได้ว่า สวย แต่โง่ และนั่นคือวันที่ความฝันเริ่มแตกสลาย แต่วันนี้สถานการณ์ต่างออกไป สเปอร์สในมือของแฟรงค์ไม่ใช่ทีมที่พุ่งเข้าไฟโดยไม่คิด แต่เป็นทีมที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง เมื่อไหร่ควรนิ่ง ถ้าแฟรงค์สามารถพาสเปอร์สเอาชนะเชลซีได้ในแมตช์นี้ มันจะไม่ใช่แค่ สาม คะแนนธรรมดา แต่มันจะเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านยุคจากความฝันสู่ความจริง นี่คือโอกาสที่เขาจะประกาศให้โลกรู้ว่า สเปอร์สไม่ใช่ทีมแห่งความบ้าระห่ำอีกต่อไป แต่คือทีมที่กำลังเรียนรู้จะชนะอย่างมีชั้นเชิง และหากเขาทำได้ มันจะเป็นวันที่สเปอร์สเริ่มต้นบทใหม่อย่างแท้จริง วันนี้ Tottenham Hotspur กำลังยืนอยู่บนเส้นทางใหม่ ทีมที่เคยถูกเยาะว่า สวยแต่ไม่ชนะ ตอนนี้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีระบบ และเข้าใจเกมมากขึ้นทุกวัน พวกเขาอยู่ในอันดับ สาม ของ Premier League มีแนวรับที่มั่นคง และโอกาสที่แท้จริงในการกลับไปเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก แต่สิ่งที่สำคัญกว่าตารางคะแนน คือการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติ โทมัส แฟรงค์อาจไม่ใช่โค้ชที่พูดคำใหญ่โต เขาไม่ได้สร้างภาพลวงตาว่าฟุตบอลต้องงดงามเสมอ แต่เขากำลังสอนให้สเปอร์เข้าใจว่า ชัยชนะที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อน และบางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่สเปอร์กำลังเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องจริง ๆ เส้นทางที่ไม่ได้เริ่มจากความฝัน แต่เริ่มจากความจริง เพราะบางครั้งฟุตบอลไม่ได้ต้องการแค่ความสวยงาม แต่มันต้องการคนที่กล้าพอ จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง นี่คือ Tottenham's New Reality และเรื่องราวของโธมัส แฟรงค์ผู้กำลังเขียนบทใหม่ให้สเปอร์ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ